อะไรตายอยากนะฮะ
นี่แหละครับมีอะไรสำคัญสำคัญคุณมานพก็ทำเถอะนะครับ ก็ผมก็แปลได้แล้วตายนี่หว่า พอตั้งแต่นั้นผมก็เริ่มทำใจเริ่มเข้าใจเริ่มคือ เอาละตายก็ตาย
อย่างน้อยผมได้ความรู้อย่างหนึ่งแล้วเวลามีคนบอกคุณว่าคุณตายนี่หว่าเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันเป็นอย่างนั้นเสมอไป
ฮะใช่
อีกคนอาจจะบอกอีกอย่างก็ได้
มันขึ้นอยู่กับใจเราฮะ
อ่า
ถ้าใจเราดีเนี่ยฮะ มันมันเป็นทุนนะ
มันเป็นต้นทุน
มันเป็นทุนนะ
แล้วมันต้องมีอย่างอื่นมาเสริมอีก
ถูกต้องฮะ
พี่แสวงตอนนี้เป็นไงฮะ
โอ้สบายมากครับ สบายดีคือว่า
ตรวจร่างกายอะไรยังไงไหมฮะ
ร่างกายนี่แข็งแรงมาก
ครับ
ร่างกายแข็งแรงออกหนึ่งกินอาหารที่ถูกหลัก
ครับ
เนี่ยอาหารถูกหลักก็คืออาหารชีวจิต
ฮะ
นะครับแล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายนี่คือลำตะบอง
อ๋อ
นะครับ
แล้วมีตรวจเลือดไหมฮะค่าเม็ดเลือดขาวอะไรเขาดูอะไรฮะใช่ไหม
ออก เอ่อ
ใช่ฮะต้องตรวจก็ให้ตรวจอยู่เสมอ
เอ่อค่าเม็ดเลือดผมผมให้อาจารย์ดูแล้วว่าเฮ้ย
ให้ตรวจอยู่
เป็นไงฮะ
ก็ศูนย์ศูนย์ จะมีจุดบ้างนิดนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ
คือน้อยมากไม่มีแทบจะเหมือนคนปกติเลยอย่างนั้น
น้อยไม่มีแล้ว นะครับก็เป็นปกติหมอก็ยังบอกว่าเอ้ยคุณหายแล้วนี่ อ่า
อืมอืมอันนี้ได้ผล
ได้ผล
พี่สุรีฮะ
ของพี่สุรีก็มีตรวจอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับ
มีตรวจประจำแล้วก็ไม่มีผลอะไรตอนนี้สุขภาพก็ดีหมดทุกอย่าง
อ๋อตอนนี้เหมือนคนปกติเลย
เหมือนปกติแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามีปมด้อยอะไรที่ว่าตัวเองต้องป่วยเป็นมะเร็งหรือว่าอะไร เหมือนปกติใช้ชีวิตปกติค่ะ
อ่าอ่า ผลการตรวจก็ปกติ
ปกติค่ะ
อ่าอันอย่างนี้คือได้ผลเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เมื่อเข้ามาตอนเย็นเขาบ่นบอกว่าทำไมทำให้หนูอ้วนนัก <laughs> เขาว่าเขาว่าเขาอ้วนเกินไปละ
อ่า
<laughs> แสดงว่ามันสมบูรณ์ไป
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมสามท่านนี้ผมหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้คนอีกหลายๆคนที่กำลังคิดว่ามันมันท้อแท้มันหมดหวังมันไม่มีทางออกจริงๆทุกทุกหนทางมีทางออกแต่ว่าใครก็ตามที่ยังไม่ป่วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังทั้งคนที่ยังไม่ป่วยและคนที่ป่วยหลักการคร่าวๆของชีวจิตคือทำอย่างไรบ้างเห็นอาจารย์บอกว่าถ้าอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์นี่เนิ่นนานมาก
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ด ปี <laughs> ถึงต้องอธิบายได้รวบรวมเป็นหลักการง่ายๆที่ท่านผู้ชมนำไปใช้เลยนำไปปฏิบัติเลยแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองให้สูงเลยเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดีมันเจอแน่ แต่ภูมิคุ้มกันเราจะแข็งแรงกว่าได้หรือไม่ช่วงหน้ากลับมาฟังครับ
วีโก้ยอดรถกระบะคุณภาพอันดับหนึ่งของคนไทย Johnnie Walker Black Label
กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับก่อนที่เราจะมาคุยว่าหลักการชีวจิตง่ายๆที่ท่านผู้ชมนำไปใช้ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเคย ลองทายไหมครับอายุอาจารย์สาธิตที่เรารู้จักฟังท่านเล่ามาตั้งนานเนี่ยอายุประมาณสักเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมพยายามเพราะผมเคยสัมภาษณ์อาจารย์แล้วนานแล้วฮะผมเลยจำไม่ได้ว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่ อ้าวท่านผู้ชมทายเสร็จแล้วอาจารย์เฉลยฮะอาจารย์อายุเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
ครับ
อือหือแก่กว่าพ่อผมอีก ก็แต่ดูสุขภาพดีมากนะฮะอาจารย์ยังเดินยังวิ่งยังใช้ชีวิตปกติ อย่างสบาย
ยังเล่น เล่นเทนนิสทุกเช้า
เล่นเทนนิสทุกเช้าโอ้โห อ่ะนี่ก็ส่วนหนึ่งนะฮะอยากให้อาจารย์เล่าเลยครับว่าว่ากลไกที่อาจารย์รวบรวมมาให้ให้ท่านผู้ชมนำไปปฏิบัติง่ายๆเลยครับ
ก็แต่ก่อนนี้พูดถึงเรื่องไอ้วิชาการมากมากนะครับยี่สิบเอ็ดปีคนไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
แต่นี่เลยเปลี่ยนใหม่ว่าเอาเป็นสูตรสั้นๆนะฮะสูตรสั้นๆก็คือมีเราเรียกห้าเล็กกับห้าใหญ่
ฮะ ฮะ
นะครับห้าเล็กก็คือกินนอนทำงานพักผ่อนออกกำลังกาย
นี่ห้าเล็ก
ห้าเล็กฮะ
เอาเอาห้าเล็กก่อนนะฮะกิน
นอนทำงานพักผ่อนออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็กินยังไงกินให้มันถูกต้องตามสูตร
เอาทีละเรื่องเลยฮะกินกินอะไรฮะ
อ่า กินให้กินอาหารกินอาหาร
อ่ะกินอะไรไม่กินอะไรอ่ะ
กินอะไรไม่กินอะไรนี่คือแต่ก่อนนี้เราจะมีเรื่องเกี่ยวกับอาหารห้าหมู่นะครับ
อ่าตอนเราเรียนสุขศึกษาตอนเด็ก
อ่าอ่า อันนั้นมันค่อนข้างจะเก่าไปนิด
ๆหมู่เนื้อสัตว์หมู่ไขมันหมู่คาร์โบไฮเดรตอ่าฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่มันจะเก่ามากเกินไปตอนนี้เรามาดูกันถึงเรื่องของชีวเคมี
ครับ
นะครับแล้วก็ดูเรื่องของ physiology นะครับ
ครับ
อย่างเป็นต้นว่าเราจะมาดูบอกว่าเรื่องโปรตีนอย่างนี้เป็นต้น โปรตีนเนื้อสัตว์ ใครๆก็บอกว่าดีทำให้แข็งแรงแต่ในขณะเดียวกันพอศึกษาไปนานๆแล้ว
ครับ
ทำให้ป่วยตั้งเยอะเลย ป่วยเยอะเลยอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น
อืม
วัวบ้าใช่ไหมนึกออกไหมกินกินในเนื้อวัวมากเข้าไปขึ้นระบบสมองเสียอย่างนี้เป็นต้น
อ่า ฮะ ฮะฮะ
แสดงว่ามีอะไรซึ่งมันเกี่ยวกับโปรตีนจากเนื้อสัตว์
ครับ
พอเราไปศึกษาดูนะครับอย่างตัวนี้ตอนเดี๋ยวนี้เรารู้จักอยู่คำหนึ่งคำว่า amyloid นะครับ amyloid protein พวกนี้เป็นโปรตีนชนิดเลว
เลว
เป็นชนิด
ไม่ดี
เลวเลวชนิดเลวนะครับเรื่องของร่างกายก็มีส่วนที่ทำให้มันเสื่อมนะครับเรื่องของเลือดก็สามารถจะทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปจาก
อ่า สรุปว่าอาจารย์ไม่กินเนื้อสัตว์
กิน
กินเนื้อ
กินพวกปลาพวกอาหารทะเลได้
กินปลากินอาหารทะเล
อาทิอาทิตย์ละสองครั้งอาทิตย์ละสอง
อ๋ออาทิตย์ละสองครั้งไม่ใช่กินทุกวันด้วย
อาทิตย์ ไม่ใช่กินทุกวันเพราะโปรตีนจากพืชเนี่ยมันดีกว่า นะครับพวกถั่วพวกถั่วเหลืองพวกถั่วเขียวถั่วแดง
เช่นถั่วเหลืองอะไรเงี้ย ครับ
รวมทั้งผลิตผลจากถั่วเช่นเต้าหู้นี่เป็นต้น
เต้าหู้ถั่วกินกินเยอะผักกินเยอะ
กินเยอะ ผักกินเยอะครับ
ปลากินสัปดาห์ละสองครั้ง
ครับ
อาหารทะเลเนี่ยนะฮะกุ้งหอยปูปลาพูดง่าย
พวกแป้งแป้งไม่ขัดขาว
ๆแป้งไม่ขัดขาวจึงกิน
ข้าวกล้องข้าวซ้อมมือข้าวแดงข้าวอะไรต่ออะไร
กินข้าวกล้องข้าวซ้อมมือไม่กินข้าวขาว
ขนมปังโฮลวีต
โฮลวีตเท่านั้น
อ่า
ฮะอ่านี่คือหลักการการกินง่ายๆอ่านอน
ง่ายๆครับ นอนแต่ก่อนแล้วเราสอนกันบอกว่าต้องนอนวันละแปดชั่วโมง
ครับ
แต่เราไม่สอนว่าต้องนอนให้หลับสนิทแล้วก็หลับลึก
แล้วผมจะทำไงให้มันหลับลึกฮะ
มันต้องฝึกเทคนิคหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้ชีวิตของคนสมัยใหม่นะมันเครียดนะครับนอกจากจะเครียดแล้วการควบคุม ไอ้ความคิดการควบคุมใช้สติอะไรไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เลย
บางคนต้องเปิดทีวีหลับเลยฮะคาทีวี
บาง เดี๋ยวนี้เราไปดูนะครับลองศึกษาดูนะ ที่เราเรียกกันว่านอนกินบ้านกินเมืองนะ นอนตั้งแต่คืนวันศุกร์ไปเที่ยวมาตอนดึกนะนอนคืนวันศุกร์ไปถึง เช้าวันเสาร์นอนคืนวันเสาร์ไปต่อถึงวันอาทิตย์
ตื่นมา คืนวันเสาร์เที่ยวต่อ อ่าฮะ
พอถึงวันจันทร์ต้องไปทำงาน
โทรมเลย
แล้วลุกขึ้นไปดูที่ไปดูได้คลานเลยลุกไม่ขึ้น นอนขนาดสามวันสามคืน
นอนเยอะเป็นสิบชั่วโมงก็ไม่ช่วย
มันเมาอ่ะมันเหมือนกับเมาอ่ะเมาอ่ะเมาในสมอง
อ่าอ่า
ระบบสมองมันมั่วไปหมด
หลับลึกแปลว่ามีการควบคุมเรื่องจิตก่อนนอนหรือทำสมาธิหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าหลับลึกนอนแล้วหลับสนิท ห้าชั่วโมงก็พอ
ต่อวัน
เหลือเฟือต่อวันนะเหลือเฟือ
อ่า ฮะ
เพราะถ้านอนหลับลึกหลับสนิทแล้วไอ้ตามหลักก็คือ growth hormone ซึ่งอยู่ในสมองมันหลั่งออกมา growth hormone นี่ก็เหมือนกับยาวิเศษนะฮะ
อ่า
แบบเดียวกับที่ คนให้ออกกำลังกายมากๆยิ่งออกแรงก็ยิ่งมีแรงเพราะอะไรเพราะ growth hormone มันหลั่ง
อืม
คงจะเคยได้ยินบางคนบอกว่าเออเอนโดฟินเอนโดฟินเอนโดฟินก็เป็นส่วนหนึ่งของ growth hormone ด้วย
แปลว่าท่านต้องหามันไม่อยู่ที่จำนวนเวลามันอยู่ที่ท่านต้องหาวิธีทำให้ท่านนอนหลับอย่างลึก
หลั่งลึก
ไม่มีสิ่งรบกวนมีสมาธิก่อนนอนไม่ใช่
growth hormone หลั่ง
อ่านดูทีวีอะไรกันอุตลุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ยาวิเศษฮะ ครับ เพราะ growth hormone นี่ไงมันถึงไม่แก่
อ๋อ
มันถึงแข็งแรงมันถึงอะไรต่ออะไรห้าสองห้า
มันถึงแข็งแรงได้ ทำงาน
อย่าเครียด
อย่าเครียดอ่าโอเค
<laughs> อย่าเครียด คือแต่
มันห้ามยากเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่คือไม่รู้นะ
นักดนตรีผมร้องเพลงฝรั่งยังเครียดเลยฮะแค่ร้องเพลง
อย่าง อย่างชีวิตของอาแต่ก่อนนี่เคยบอก <laughs> เคยบอกว่า ถ้าไม่ enjoy ไม่ต้องทำ
อ๋อ
เราก็ walk out แต่นี่หลายคนบอกอ้าว walk out แล้วเอาอะไรมากิน
เอาอะไรกินอ่า
<laughs> ก็ต้องหาไอ้สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ที่เราจะ enjoy ได้จากสิ่งที่เราไม่ชอบ
หาแง่มุมที่งดงามในสิ่งที่ไม่งดงามสมมติเราไม่ชอบเราคิดมันไม่งดงามต้องหาแง่มุมที่งดงามของมันให้ได้
อันนี้ประเดี๋ยวก็จะหาว่าคุยเรามีคอร์สนะเราจัดคอร์สได้
ฮะ
คอร์สพัฒนาตัวเอง
ฮะ อ่าเดี๋ยวเวลาไม่พอฮะ
เอาเรื่องสมาธิอะไรมาช่วย
ออกกำลังกายกับพักผ่อนคงรู้พักผ่อนไม่อยู่รวมกับนอนเหรอฮะ
พักผ่อนนี่มันมันต่างกันไงมันจะต้องว่าลางานไปนู่นสวิตเซอร์แลนด์ไปไม่ต้อง เราหายใจธรรมดา
เออเมื่อกี้พูดเรื่องหายใจอ่ะอาสอนหายใจหน่อยฮะ
นี่ก็เป็นการพักนี่เป็นการพักผ่อนแล้ว
ฮะ
หายใจหนึ่งหายใจให้ลึกนะครับถึงสะดือ
ถึง
จังหวะที่หนึ่ง
ให้ความรู้สึกว่ามันไปถึงสะดือ
ต้องให้มันถึงที่ มันถึงเนี่ยเราเอามือจี้ดูก็ได้ถึงอ่ะ
อ่า ฮะ
ถึงแล้ว
ฮะ
จังหวะที่สองกลั้นไว้นับหนึ่งสองสาม
เข้าไปสุดแล้วนิ่ง
กลั้นไว้หน่อยอ่าจังหวะที่สามหายใจออกให้หมดเลย ตอนนี้ปอดมันก็จะขยายเฮ้ยอย่าก้มมากเดี๋ยวตาย <laughs> เอาให้มันธรรมดาเอาแค่เอาแค่นี้
ผมว่า อ่า
แล้วมันก็ปอดมันจะขยายไง
ทำบ่อยๆทำให้ชิน
ทำบ่อยๆแล้วก็มีวิธีฝึก ต้องใช้สติต้องใช้ท่าทางอย่างมันต้องมานั่งนี้หายใจลึกมันไม่ได้มันต้องนั่งตัวตรงนะครับและขยายอกผายไหล่ผึ่งไปนิดหนึ่งก็ตอนนี้ตรงเลย
ตัวตรง อืม
ตรงเลยแล้วเรามีแบบนะเรามีแบบดูกระดูกสันหลังมันจะต้องโค้งข้างหลังนิดหนึ่งแล้วก็แอนข้างหน้าหน่อย
อืมถ้าค่อมมันจะไม่ใช่
ท่านั้นอ่าท่านั้นแล้วหายใจโอ้โหสะดวกสบาย
อ่าไปฝึกหายใจกันนะฮะ
สะดวก หายใจ
ห้าห้าใหญ่คืออะไรครับอันนี้ห้าเล็กครบแล้ว
ห้าใหญ่หนึ่งใช้ชีวิตให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ใช้ชีวิตให้เป็นธรรมชาติ
สองชีวิตที่เรียบง่ายและมีความพอดี
ฮะ
สามอยู่กันด้วยความรักใคร่เห็นอกเห็นใจกันรักกันอย่างพี่อย่างน้อง
ครับ ครับ
สี่ต้องการความเป็นเลิศของ สุขภาพกายและใจ
ต้องการ
เฉยๆต้องทำให้มันเป็นเลิศเฉยๆไม่ได้เออแล้วพรุ่งนี้เราจะไปออกกำลังกายไม่ได้
อ๋อ
ต้องทำให้มันเป็นเลิศ
โอ้อันนี้อันนี้สำคัญฮะ
ต้องให้มันได้อย่างที่สุดเลยมัน
ต้องการต้องบอกตัวเองว่าฉันหรือผมต้องการความเป็นเลิศทางสุขภาพกายและใจไม่ใช่เออวันนี้มีงานทำว่างแล้วค่อยเอาแล้วกันออกกำลังกาย
ต้องต้อง อ่า และที่จะให้เป็นเลิศเนี่ยมันต้องเตรียมตัวอย่างอานี่เตรียมมาสี่สิบปีอย่างน้อยอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้กูจะเป็นแล้วก็ไปทำมันไม่ได้ไม่ทำต้องทำตั้งแต่วันนี้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆสร้าง
ไม่ใช่ทำสามวันแล้วมันจะเป็นเลิศ
ไม่มีทางมีทางนะทุกอย่างไอ้ของมันฟรีๆของไม่ต้องลงทุนมันไม่มีหรอก
อ่า
ข้อที่ห้า
ห้า
ต้องการอยู่ในสังคมที่ยุติธรรมและ ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน
เกี่ยวกับสุขภาพยังไงฮะ
อ้าว ลองอยู่ในสังคมที่ดีๆมันชื่นใจจะตายไป
อ๋อเลือกสังคมที่จะอยู่พยายาม
เออ อย่างสภาพเดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้วพูดไปเดี๋ยวโดนปิด
อ่ะพูดไปเลยฮะ
กลุ้มใจอ่ะใช่ไหมสภาพรอบตัวเราเห็นไหมมันกลุ้ม
พยายามเลือกอยู่ในกลุ่มที่ทำให้
เออ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันไอ้อะไรมันไม่ยุติธรรมตั้งเยอะแยะเลย
อ่า
แล้วมันก็เอารัดเอาเปรียบกันใช่ไหมล่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วเราก็อึดอัดนะ
ฮะ
ถ้าเราไม่รู้จักคิดก็โออย่างแต่ถ้ารู้จักคิดสักหน่อยมันอึดอัด
อ๋อผมรู้ละ
แล้วมันจะมีความสุขก็ได้ยังไง
แล้วมันทำให้เราเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัว
immune system ตก <laughs> ใช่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 
เกิดเกิดพิษขึ้นในในร่างกายขึ้นโดยไม่รู้ตัว อ่างั้นผมย้ำนิดนึงนะครับห้าเล็กคือกินนอนกินอย่างไรนอนอย่างไรทำงานอย่างไรพักผ่อนออกกำลังกายห้า ห้าอย่างนะครับห้าใหญ่ก็คือใช้ชีวิตให้เป็นธรรมชาติใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายพอดี อยู่ในหมู่คนที่รักกันสามัคคีกัน ต้องการความเป็นเลิศของสุขภาพกายและใจ ใช้ชีวิตห้าคือใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่ยุติธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบสังคมเล็กก็ได้สังคมครอบครัวสังคมหมู่บ้านสังคมอะไรก็ได้นะครับให้อยู่ในให้ในกลุ่มอย่างนั้น
สังคมยุติธรรม ถ้า ถ้าได้แค่นี้เมืองไทยเป็นสวรรค์นะ
หรือชมรมก็ได้ฮะ
เมืองไทยเป็นสวรรค์ถ้าได้อย่างเงี้ย
ชักชวนคนที่คิดแบบเดียวกันมาอยู่ด้วยกัน
ห้าใหญ่เนี่ย
ฮะ
ห้าใหญ่เมืองไทยเป็นสวรรค์เลย
เมืองไทยเป็นสวรรค์ ครับ ย้ำว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราทำเราปฏิบัตินะครับถ้าหากเราไม่ทำเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณอาจารย์แล้วก็แขกรับเชิญทั้งสามท่านด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับอาจารย์ตั้งนาฬิกาไว้ฮะเที่ยงคืนแล้วเหรอฮะ ยังนี่ฮะยังไม่ถึง อีกห้านาทีนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับไทยประกันชีวิต Toyota Hilux Vigo Head and Shoulder เบียร์สิงห์ Johnnie Walker Black Label นะครับคืนนี้ลาไปก่อนคืนพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ดูแลตัวเองให้ดีนะ ดูแลตัวเองให้ดี อย่าลืมห่มผ้าเวลาหนาว อย่าลืมทานข้าวเวลาหิว เพราะฉันเป็นห่วงเธอ เพราะฉันเป็นห่วงเธอ เพราะฉันเป็นห่วงเธอ